เรามีการเพิ่มศักยภาพของศูนย์สิริกิติ์ให้รองรับการจัดงานประชุมและอีเวนต์ระดับ World Class ได้ทุกรูปแบบ เพื่อจะรองรับการเป็น Event Destination แห่งใหม่ของภูมิภาคเอเชีย
โจทย์ที่เราได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะ challenge มาก เราต้องการห้องประชุมที่มีลักษณะ span กว้าง โล่ง แล้วก็ปราศจากเสา เนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับการใช้งานได้หลายแบบ เราจึงเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูง อย่างใช้เหล็ก SM 520
เราใหญ่ขึ้น 5 เท่า สร้างเต็มสเกล พื้นที่การใช้งานร่วม 300,000 ตารางเมตร ระยะเวลาการก่อสร้างอยู่ที่ 32 เดือนเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลาที่น้อยมาก
เป็นงานที่ท้าทายเพราะว่าเป็นอาคารที่มีขนาดความกว้างของโครงหลังคาค่อนข้างยาว มีเหล็กขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งเราเองก็ยังไม่เคยผลิตมาก่อนนะครับ
ด้วยจุดเด่นทางด้านวิศวกรรม และคุณภาพในการก่อสร้าง เรามีความมั่นใจว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จ ศูนย์สิริกิติ์จะเป็นโครงการต้นแบบในการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของศูนย์ประชุมของประเทศไทยครับ
ถ้าเป็น consequence ของ conventional ปกติเนี่ยเราก็ต้องเทพื้นให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งนั่งร้าน เอาเครนขึ้นไปยืน แล้วก็ยก member ทีละชิ้นละชิ้นเพื่อประกอบให้เป็นโครง truss ซึ่งยังไงก็ตามมันก็ใช้เวลา เราก็เลยคิด consequence ที่จะมีการสไลด์ super truss โครงเหล็ก super truss ตัวนี้มีทั้งทีมงานที่เป็นผู้รับเหมาหลักก็คือ ST Frame เราได้มีการทำ mock up ความยาว 110 เมตร ความสูง 7 เมตร ความกว้าง 9 เมตร ลักษณะจะเหมือนสะพานข้ามแม่น้ำแคว1ตัว แต่ที่นี่จะมีทั้งหมด 22 ตัว แทนที่เราจะทำขั้นตอน 1 ถึง 10 เนี่ย เราก็เอาขั้นตอนที่ 7 กับ 5 เนี่ยมาทำพร้อมๆกัน ก็คือหลังคากับงานใต้ดิน โครงการนี้มันก็มีไซส์เหล็กพิเศษนะครับที่ SYS เสิร์ฟให้เรา ก็ทำให้เราได้เหล็กที่มีคุณภาพแล้วก็ระยะเวลาตามที่เราต้องการ
โครง truss ปกติเนี่ยถ้าเกิดมีความยาว span ที่มากๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุดเนี่ยเป็นการทำให้โครงสร้างเนี่ยประหยัดมากที่สุด ดังนั้นเราก็เลยเลือกใช้เหล็กเกรดสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งมีความร่วมมือกันระหว่างทีมผู้ออกแบบ แล้วก็ทาง SYS นะครับในการเลือกใช้เหล็กขนาดพิเศษที่ยังไม่มีการผลิตในเกรด SM520 เนี่ยมาใช้ในโครงการนี้ด้วย
สำหรับโครงการศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อาคารใหม่เนี่ยนะครับมีความท้าทายค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในส่วนของโครงหลังคาซึ่งต้องการเหล็กที่ใหญ่พิเศษ เราเองก็ยังไม่เคยผลิตมาก่อนนะครับ SYS เองก็มีบริการที่เราเรียกว่าผลิตเหล็กตามความยาวพิเศษ รวมทั้งนอกจากจะเป็นความยาวพิเศษแล้ว เราก็ยังจะนำเสนอเหล็กที่สั้นกว่าปกติด้วย ซึ่งก็จะทำให้ประหยัดไม่ต้องเสียเศษจากการทำงาน นอกจากต้องการเหล็กที่รับน้ำหนักได้มากแล้ว เราก็ยังนำเสนอเหล็ก SM520 ซึ่งเป็นเหล็กที่สามารถรับแรงได้มากขึ้น SYS เองซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเหล็กอยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเหล็กเข้าไปยังไซต์งานก่อสร้าง เราสามารถทำได้ตามตารางเวลาทำให้งานไม่ล่าช้าด้วยครับ
เราให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยในการพัฒนาโครงการ ซึ่งรวมถึงการเลือกใช้วัสดุในการก่อสร้าง เราเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเราเป็นการเลือกใช้เหล็กที่มีคุณภาพ และสามารถนำมารีไซเคิลในอนาคตได้ครับ เพื่อมุ่งสู่การรับรองตามมาตรฐานอาคารเขียวนะครับ เรามีแผนที่จะติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์รวมถึงการติดตั้งระบบบริหารอาคารอัจฉริยะ เพื่อลดปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าและน้ำครับ
เราเองก็เป็นฝ่ายก่อสร้างนะครับ เราก็ได้ดีไซเนอร์ที่ให้ความร่วมมือ ได้ subcontractor ที่ร่วมมือร่วมใจกับเรา ได้ซัพพลายเออร์ที่เห็นภาพเดียวกับเรา ก็ทุกภาคส่วนเนี่ยก็สอดคล้องกัน รักษาเวลา รักษาคุณภาพ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสำเร็จทุกวันนี้ครับ
เป็นโปรเจกต์ที่อยากทำมาก เพราะหนึ่งคือมันมีความ challenge ของงานโครงสร้างเยอะ อาคารหลังเนี้ยทุกคนในประเทศไทยจะรู้จัก แล้วก็สักวันหนึ่ง เราก็จะพาลูกพาหลานเราไปเดินเล่น มันก็ เป็นความประทับใจของอาชีพวิศวกรฮะ
การได้เป็นส่วนหนึ่งของงานยิ่งใหญ่ระดับนี้เนี่ยทำให้ SYS มีความภาคภูมิใจมาก รวมทั้งความพยายามของทั้งผู้ออกแบบผู้ก่อสร้าง SYS เองที่พยายามพัฒนาเหล็กสำหรับใช้ในโครงการนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พวกเรา SYS มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จกับอาคารศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อาคารใหม่หลังนี้ครับ